ผมว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็น เป็นได้เพียงแค่นามธรรม และนำมาซึ่งความรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ความรู้สึกนั้นกลับยิ่งใหญ่ จนสามารถเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นแรงที่จะขับเคลื่อนร่างกายและจิตใจ จิตวิญญาณ ให้ก้าวไปสู่จุดหมายสูงสุดที่เราหวังใจไว้ และแขกรับเชิญของผมในวันนี้ คือคนที่ทำให้ไม้ที่คนทั่วไปอาจมองว่าธรรมดา กลายเป็นเครื่องดนตรีที่มีหกสาย เขาคือช่างพัน เฉลิมพันธุ์ ปัญจมาพิรมย์แห่ง Vanilla Guitar
เอ่อผมเริ่มจากคนที่ชอบกีตาร์เหมือนคนทั่วไปอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ
แล้วก็มีวงดนตรีทำวงดนตรีกับเพื่อนคราวเนี้ย
อ๋อจริงดิเป็น
ใช่ใช่ใช่ฮะเล่นเป็นมือกีตาร์ฮะแต่ว่าก็
เล่นดนตรีด้วยอ๋อ ครับผม
ก็พอเล่นได้อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็คราวเนี้ยมีโอกาสได้ทำอัลบั้มกับเพื่อนๆ
อือฮึ
ที่ค่าย Small Room
อ
เมื่อสักื
มโอเค
เจ็ด เจ็ดแปดปีที่แล้วอย่างเงี้ยครับก็
ว้าว
มันทำให้เราสนใจเรื่องกีตาร์อย่างจริงจังเนี้ย
อืม ครับผม
เพราะว่าเราต้องเอากีตาร์ไปใช้ในการอัดเสียงเรื่อง
อือฮึ
sound เรื่องแบบ
อืมอืม
เล่นสดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็พอทำอัลบั้มเสร็จผมก็ ก็กลับไปทำงานปกติ
ก็คือ graphic design
ใช่ในที่โฆษณาอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อ่าฮะ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งผมก็ เปิด YouTube ดู
อืม
ก็นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศเนี่ยผมก็เปิด YouTube ดู ก็เห็นเป็นแบบมีช่างทำกีตาร์คนหนึ่งชื่อว่า
ครับผม
คุณวิรุณทรงบัณฑิต
อือฮึ
ผมก็เข้าไปดูเขา เขาสอนทำกีตาร์ด้วย
ครับผม
ผมก็เออเว้ยน่าสนใจดี
อาๆๆ
วันต่อมาผมก็เลยลางานไปเลยแล้วก็ไปนั่งอยู่คุยกับเขาอะ
ครับ ก็คือสนใจมาก็คือแบบคลิกขึ้นมาแล้วเฮ้ยอยากจะเข้าไปสนใจอยากจะเข้าไปเรียนรู้เลยอย่างนั้นเลยอะครับ
ใช่ครับ
อืม
มันมันเหมือน แรงดึงดูดอะไรสักอย่างอะ
อาๆๆครับผม
ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน ก็วันนั้นก็ไปนั่งคุยกับเขาแบบผมจำได้ว่าสักประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอะ
อือฮึอืม
แล้วก็บอกเออจะเรียน
อืม
กลับมาบ้านถึงปุ๊บผมก็บอกแม่เลยแม่ผมจะลาออก
ลาออกจากงานที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ บอกผมจะลาออกแล้วก็ผมก็จะไปเรียน
เออ
เป็นช่างทำกีตาร์
ครับ
เขาก็ไม่สนับสนุนแต่เขาก็ไม่รู้จะห้ามยังไงครับเพราะว่าเหมือน
อืมๆๆ เราก็โตแล้วอะนะ
เออใช่เราก็โตแล้วแล้วก็
ครับผม
ก็คงรู้ว่าผมแบบทำจริงจังอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ทำอะไรแล้วก็จริงจังอะไรเงี้ย
อ่าก็เป็นคนที่จริงจังอยู่แล้วในการทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคแล้วก็สมมติโอเคไปเรียนกับอาจารย์เนี่ยนานไหมฮะก็จะ
สามเดือน
สามเดือนโอเค
ครับสามเดือนก็ได้กีตาร์มาตัวหนึ่งกับตัวเนี้ยครับ
ว้าวอันนี้คือตัวแรกที่ทำเลย
ตัวแรกที่ทำได้ครับ
ขอจับหน่อย <laughs> ก็คือเออคอร์สสามเดือนแล้วก็ค่าเรียนแพงไหมอ่ะ
เออตอนนั้นผมเรียนอยู่เจ็ดเจ็ดหมื่นห้า
อืมก็โอเคนะครับแล้วก็ได้มาอย่างนี้
ก็
แล้วก็ยากไหมอ่ะพูดถึง
ยากมากเพราะว่า
อืม
เราไม่เคยทำงานไม้มาก่อนเลย
อืม
เรา จับอะไรไม่เป็นเลยเราใช้กบไม่เป็นเราใช้สิ่วอะไรไม่เป็นเลยอย่างเงี้ย
ก็คือไอ้ตัวที่อยู่ข้างหลังนี้ทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็ก็เหมือนพี่นิดอ่ะก็คือคุณวิรุณเนี่ยเขาก็สอน
ครับผม
สอนตั้งแต่วิธีใช้กบยังไง
อืม
รับสิ่วยังไง
อืมอืม
เวลาเราจะใส่ไม้เราใส่เกณฑ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ตั้งแต่แบบขั้นพื้นฐานแรกๆของงานไม้เลย
อืม
จนประกอบมาเป็นตัวเนี้ย
ว้าวก็ ถือว่า ตัวแรกนี่ก็เสียงดีแล้วนะผมเมื่อกี้ผมลองเล่นดู
ขอบคุณครับ
<laughs> แล้วเอ่อ แล้วพอจบออกมาสามเดือนปุ๊บเราก็ คือมี customer ยังครับหรือว่า
ไม่มีเลยครับ
เอ่อแล้วแล้วเราโปรโมตตัวเองออกไปยังไงฮะ
คือตอนแรกผมผมไม่ได้ ผมไม่รู้สึกเลยว่ามันจะมาเป็นอาชีพได้
อืมตอนแรกก็แต่ลาออกจากงานเลยนะ
ก็คือตอนตอนตอนที่เรียนเสร็จเนี่ยผมยังมีความคิดที่จะกลับไปทำงานอยู่เลย
อืมโอเค
แต่ว่าตอนนั้นเหมือนแบบพอมันทำมาตัวตัวหนึ่งแล้วก็แบบ
อืม
มันเหมือนจะแบบเฮ้ยมันไม่สุดว่ะ
ครับครับ
มันไม่สุดก็ แล้วเราจะทำขึ้นมาตอนนั้นก็ก็มันต้องใช้ทุนเยอะเงี้ยผมก็ไปหลอกเพื่อนมา
อืม
หลอกเพื่อนแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวทำให้
อ่าฮะ
แต่ว่าออกค่าไม้ออกค่าอุปกรณ์ให้นะ
อ่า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 
เออก็ไปหลอกมาได้สองคน
โอเคโอเค
พอหลอกมาได้สองคนก็โอเคก็ทำกีตาร์ไปให้เขาเออมันก็ มันไม่พังแฮะ
อือฮึอืม
มันเล่นได้อะ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็ก็ก็ทำสองตัวนี้เสร็จก็ ก็ทำเพจขึ้นมาเพราะว่า
อ๋อในเฟซบุ๊กใช่ไหมครับครับผม
ใช่ทำเพจขึ้นมาคือตอนนี้ก็ไม่ได้กะจะขายอะไรด้วยครับก็คือแบบโอเคเรามีของอ่ะเราก็อยากโชว์
อืมอืม อืมอืม
ผมก็ถ่ายรูปสวยๆทำโลโก้ทำอะไรเงี้ย
ครับผม
ในเพจไปแล้วก็ โพสต์ลงไป
อือฮึ
ตอนแรกก็มีคนก็มีคนโอเคสนใจเข้ามาดูบ้างอะไรเงี้ยฮะ
ครับผมครับ
แล้วผมก็ทำของผมขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
พอหลังจากนั้นก็เออ ลองโพสต์คลิปเสียงลงไป
อือฮึอือฮึ
ปรากฏว่ามีคนติดต่อเข้ามาให้ทำ
อืมคนแรกคนนั้นเป็น customer คนแรก
ใช่
เอ่อคนไทยหรือเปล่าครับ
คนไทยครับ
อ๋อ แล้วว่ากีตาร์ตัวหนึ่งเนี่ยเวลาอ่าต้องเรียกว่าช่างพันนะ <laughs> ว่าตัวหนึ่งนี่นานไหมฮะกว่าจะทำเสร็จ
เอ่อจริงๆเราใช้เวลาสักสักประมาณสอง สองเดือน
อืมสองเดือน
ถึงสามเดือน
มีแบบไอดอลในมีมีไอดอลในดวงใจไหมฮะ
มีมีมีครับเป็นเป็น
ครับผม
เป็นนักช่างทำชื่อเลมอนคลาว
เลมอนคลาวอ๋อ
กับ เอ่อช่างทำญี่ปุ่นครับ
อืมอืม
ชื่อมัตสึดะ
อืมโอเคโหเพราะพวกนี้เขา detail มากอย่างอ่าผมเคยดูสารคดีนะฮะ
อ่า
ของญี่ปุ่นเขาทำแบบเนียบมากเลยสำหรับขนาดเครื่องมือเครื่องมือนี้แบบว่าสุดยอด
ใช่ใช่ครับอย่างอย่างสิ่วญี่ปุ่นเนี่ยเครื่องมือญี่ปุ่นเนี่ย
อ่าอ่าครับผม
เครื่องมือญี่ปุ่นเป็นเครื่องมือที่ช่างไม้ที่ ที่ดีมากๆมันเป็น
อืมอืม
คืออย่างวิธีใช้หรือวิธีอะไรของมันเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเหมือนเครื่องมือของฝรั่ง
อืม อืมอืมอืม
มันจะมีวิธีใช้เฉพาะตัวของมันวิธีรับ
ครับผม
วิธี stroke ในการดึงอะไรเงี้ยก็ก็ สมมติอย่างเป็นเลื่อยเนี่ยเลื่อยฝรั่งมันจะเป็นแทงใช่ไหมครับ
ครับผม อืมอืม
แต่ว่าเลื่อยญี่ปุ่นมันจะเป็น stroke ดึงกลับมันจะ
โอเค
เปลี่ยนกับคนอื่นเขา
เออเออเหมือนขับรถ <laughs> อธิบายวิธีเริ่มของกีตาร์การทำกีตาร์ตั้งแต่หนึ่งจนถึงจบได้ไหมฮะว่าทำยังไงค่อยๆค่อยๆเล่าไปก็ได้
อ่ามันจะมีใช่ครับ โอ้ ก็คือกีตาร์เนี่ยมันส่วนสำคัญจริงๆมันก็สำคัญอยู่หลายส่วนในการที่จะทำให้กีตาร์มัน
ครับผม
มันเสียงดีแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็น
อือฮึ
ไม้ข้างหน้ามันเนี่ย
อืมขอขอหยิบดูได้ไหมจะได้อธิบายไปด้วย
ได้ครับ เป็นไม้ข้างหน้ามันเนี่ยจะเอ่อ ส่วนมากก็จะเป็นไม้สปูดซึ่งเป็นไม้สน
ไม้สปูด
ใช่ครับ
ไม่เคยได้ยิน
ไม้สนเนี่ยครับเป็นไม้สนที่ต้นแบบใหญ่ๆนะฮะ
<laughs> ไม้สนอ๋อ โอเคโอเค
ครับ
แล้วจำเป็นที่ต้องเป็นไม้สนต้องเป็นไม้สปูดไหมฮะ
จริงๆมัน จริงๆมันต้องเป็นไม้เนื้อเนื้ออ่อนเพื่อที่ให้มันมันแบบเหมือนขยับได้
เนื้ออ่อน อืมเพื่อจะได้จะสะท้อนด้วยอะไรจริงใช่ไหมฮะ
กระพือได้ ใช่ เขาก็จะมีใช้สปูซ
อือฮึ
ใช้ซีด้าแล้วก็ใช้
อืม
เรดวูดอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ แล้วอะไรที่ทำให้เสียงดีที่สุดไม้อันไหนที่ดีที่สุดที่จะทำ
ก็คืออ่าดีที่สุดผมผมไม่ค่อยคิดว่ามันมีอะไรดีที่สุด
อืม
อย่างไม้ในแต่ละชนิดเนี่ยมันให้เสียงที่มัน ต่างกัน
อ๋อโอเค
คือ คือเราเราใช้ไม้นี่เพื่อเพื่อเราอยากได้เสียงของมันมากกว่าผมจะไม่ค่อยคิดว่าโอเค
อืม
พันธุ์นี้มันจะดีกว่าพันธุ์นี้อะไรเงี้ยเพราะเราอยากได้อยากได้เสียงของพันธุ์นั้นมากกว่า
อ๋อ โอเคแล้วพันนี้กับพันนี้เนี่ยราคาต่างกันไหม
มันจะมีมันมีต่างกัน
อืม
ก็จากความหายากหาง่ายอะไรเงี้ยฮะ
อ่าแล้วอะไรที่หายากที่สุด
เอ่อหายากที่สุดเหรอครับ
ไม้ไหนที่หายาก
จริงๆไม้มันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นแต่ว่าไม้ที่ที่ทำแล้วมันดีคือไม้ที่มันเก็บมานาน
อืมไม้เก่า
ไม้ที่มัน air dry ไปแล้วใช่
อืม
คืออย่างนั้นเรา มันจะไม่มีขาย
คือไม่มีลมไม่มีอะไรอยู่ในนั้นมันแห้งเหรอหรือไงครับ
มันใช่ให้มันแห้งครับคือมันจะไม่มียางไม่มีความชื้นอะไรอยู่ในนั้นแล้ว
อืม อ๋ออืม
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างไม้หลังไม้ข้างเนี่ย
อือฮึ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะประกอบเป็นกีตาร์เลยเนี่ย
ครับผม
ไม้อะไรก็ประกอบได้
อืมอืมอืม
เพียงแต่ว่า
เสียง
เสียงมันจะดีหรือเปล่ากับ
ครับผม
คุ้มกับราคากับเวลาที่มันแบบเสียไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าฮะ โอเค ครับผมโอเคเราเริ่มจากหาตรงนี้ข้างหน้าก่อนใช่ไหมฮะแล้วอะไรเป็นอันที่สองเป็น
ใช่ครับ
step ต่อไปครับ
กีตาร์เนี่ยมันจะประกอบด้วยสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นคอ
ครับผม อือฮึ
ส่วนที่เป็นคอกับส่วนที่เป็น sound box เนี่ยส่วน body เนี่ยฮะ
ครับผม ครับผม
ก็คือเราจะทำประกอบมันแยกกัน
อืม
เราทำคอไว้อันนึงก่อนแล้วก็ใช้ทำ
อือฮึ
sound box ไว้อันนึงแล้วก็เรามาประกบกัน
อ๋อโอเค
ส่วนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้กีตาร์เสียงดีไม่ดีก็คือการ การทำความ การกำหนดความตึงของไม้หน้า
อืม ว้าวก็ ที่เท่าที่พูดมานี่ก็ยากเหมือนกันนะครับ <laughs> แล้วจะทำให้มันโค้งแบบเหมือนทรงผู้หญิงได้นี่ทำยังไงเนี่ย
ครับ ใช้ความร้อนดัด
อื
ใช้ดัดความร้อนครับ
ม นี่นี่คืออันนี้คือ
อันนี้คือไม้หน้าครับ
ไม้หน้าใช่ไหมฮะโอเคแล้วอันนี้ก็ไม้หน้าเหมือนกัน
ใช่
อันนี้คือไม้อะไรครับอันนี้
อันนั้นคือ European Spruce ครับ
European Spruce
อันนี้คือซีด้า
นี่สีดานี่คือสองอันนี้สีดาใช่ไหมฮะโอเคแล้วสายเนี่ยสำคัญไหมฮะ
ใช่ใช่ สายก็สำคัญ
สำคัญในเสียงด้วย
คือคือสายมันจะมี character ของของแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะมี character ของของเสียงของมัน
อือฮึอือฮึ
มันอยู่ที่เราเราเราเลือก match เลือกใช้
อืม
แต่ส่วนที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกก็คือมันอยู่ที่ไม้หน้าครับ
ครับผม โอ้ยพอพอเสร็จแล้วไอ้ตัวตกแต่งเล็กๆ detail นี้ก็ ยากเหมือนกันไหม
ยากครับอย่างอย่างตัวแรกตัวเนี้ยคือจริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบดีไซน์ที่มันมุกเยอะๆอย่างนี้หรอก
อืมอืมอืม
แต่ว่า คือเหมือนตอนนั้นไปเรียนนะฮะแล้วก็
ครับผม
อะไรที่มันยากอะผมทำหมดเลย
อืมอืม
ผมก็เลยทำใส่มุกทั้งตัวเลย
อ่าฮะ
อย่างมุกชิ้นเล็กๆเนี้ยก็มาจากจากหอยมุกที่เป็น
อืมอืมอ่ะใช่ใช่
ตัวตัวเงี้ยแล้วก็มา เจียออกทีนี้ทีละนิดแล้วก็ใส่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 เข้าไปตอนตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆก็แบบโอ้โหเสียงดีจังวะแบบงานสุดยอดเลย
ครับผม อืมอืมอืม ครับผม
แต่พอผ่านไปสามปีเนี่ยเอ้า ทำไมงานทุเรศอย่างนี้วะ
<laughs> เพราะงานเราเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ตรงตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนเวิร์กช็อปไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นตรงนี้จริงๆเป็นเป็นห้องติดกาว
เวิร์กช็อปสตูดิโอ อ๋อเป็น station อีก station หนึ่ง
ใช่
โอเคอุปกรณ์อันนี้คืออะไรเนี่ยน่ารักมาก
อันนี้กบ กบตัวเล็กไว้สำหรับแบบเก็บงานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอเค ตัวเล็กอ่ะ งั้นช่างช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าอะไรเป็นอะไรทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ครับ อาอันนี้จะเป็นสิ่วของญี่ปุ่น
ค่อ่ยๆอือฮึ
ส่วนนี้จะเป็นสิ่วสิ่วฝรั่งวิธีการใช้งานมันก็
อืม
ก็จะ
ต่างกันอ๋อ
คล้ายๆกันแต่วิธี วิธีรับวิธีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต่างกันพอสมควร
อือฮึแล้วทำไมใช้ของไทยไม่ได้ล่ะครับ ของไทยได้ไหม
ของไทยผมยังอย่างอันนี้ของไทย
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้ของไทยก็คือกบ กบของ เอ่ออาจารย์ ชื่อธรรมศักดิ์
อืมฮึ
เป็นเป็นตอนนี้คือเขาเขาทำมีอาชีพเป็นช่างทำกบเนี่ยครับแล้วก็เขาก็แก่แก่มากละ
อ๋อ อืมอืม
เป็นกบไทยที่ที่ผมใช้อยู่ประจำตลอด
อ๋อโอเคแล้วนี่คือตัวที่ทำคอกีตาร์ป่ะครับ
เออนี่คือไม้ที่อยู่โครงสร้างข้างข้างในกีตาร์
อ๋อ โอเคเราต้องมาตัดอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะโอเค นี่คือไม้อะไรอ่ะเนี่ย
เออนี่คือ European spruce
อืม เป็นไม้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ นอกป่ะฮะเข้ามา
ใช่ครับ
อืม
คือคืออย่างอย่างอย่างไม้เนี่ยอย่างอันนี้อย่างไม้หน้าอย่างเงี้ยผมยังหาไม้ไทยที่ที่มาแทนไม่ได้
อือฮึ อืมแล้วข้างหลังนี่คือ
ข้างหลังนี่คือ ไม้ Indian rosewood
อืมไอเดนอันนี้คืออ่าตัวข้างหน้าข้างหน้าของกีตาร์เอาข้างๆกีตาร์
ใช่ นี่คือไม้ข้าง ข้างข้าง ข้างข้าง
ที่โค้งใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค
ก็มันก็จะมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอากบเนี่ยครับ
อ่า
ใส่ไป
โอเค
ให้มันบางเหลือสักประมาณสองมิล
อืมอืมอืมต้องเป๊ะสองมิล
เอ่อ
พลาดไม่ได้
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อืม
ก็คือคือจริงๆมันจะสองมิลเป๊ะหรือเปล่าก็ก็ไม่ใช่ก็คือมันก็ต้องดูความแข็งของอ่อน
ครับผม
สมมติว่าถ้ามันไม้มันแข็งมากมันก็ต้องแบบบางลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม แล้ววิธีทำให้มันโค้งรูปทรงเหมือนผู้หญิงเนี่ยทำไงอะ
ใช้ใช้ดัดดัดจากความร้อนครับ
ดัดเหรอ อืมโอเคนี่คือเครื่องอะไรอะครับเนี่ย
เอ่อเครื่องช่วยปัดเงากีตาร์
อืม ก็คือเราทำโครงมาเสร็จแล้วแล้วก็มาปัดเงาอย่างตัวนี้ที่กำลังทำอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือตอนไอ้ตัวนั้นก็เดี๋ยวทำสีพอคือเราพ่นสีไป
อ่าฮะ
พ่นสีพอเต็มเสร็จแล้วเราก็ขัดให้มันเรียบ
อือฮึ
แต่ตอนนั้นเนี่ยมันยังกีตาร์มันยังไม่เงา
อ๋อ
มันต้องใช้ใช้เนี่ยฮะใช้ผ้าเนี่ยปั่น
มัน polish ใช่ไหม
ปั่นด้วยความเร็วด้วยความร้อนอะไรเงี้ยมันก็จะเงาขึ้นมา
อืม อืมแล้วก็อืมโอเคนี่คือไม้ตัวตัวข้างทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมข้างครับ
อืม นี่คือไม้อัน
เออวีเนียไว้สำหรับทำตกแต่ง
วีเนีย อ๋อตกแต่งกีตาร์เอามานู่นนี่
กีตาร์ พวกอย่างอย่าง rosette กลมๆข้างในเส้นๆอะไรก็ใช้ไม้อย่างนี้ทำ
อืม อ๋อโอเค นี่ทำมากีตาร์มากี่ตัวแล้วฮะตั้งตั้งแต่ที่ทำมา
สิบ สิบแปดสิบเก้าตัวครับ
เอ่อตัวที่ตัวนั้นก็คือตัวที่สิบเก้านะฮะ
สิบเก้า ใช่ก็อูคูเลเล่สักสี่ห้าตัว
อันนั้นโอเคสิบเก้านี่กีตาร์อูคูเลเล่ใช่โอเคแล้วอูคูเลเล่กับกีตาร์เนี่ย
ใช่ใช่
ยากไหม
เอ่อ
ความยากความง่ายมัน
มันจะง่ายกว่านิดหน่อยแต่เวลาในการใช่ครับแต่ว่า
อูคูเลเล่ง่ายกว่า เออ
การใช้เวลาในการทำมันก็เกือบพอๆกันเลยอะเพราะว่ามันอย่าง
อืมอืม
อย่างมันต้องรอให้กาวแห้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบ
อืม
พอๆกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเค แล้วอืมโอเคอันนี้คือนี่คือกาว
ใช่ครับเป็น
อืม
อันนี้คือมันคือกาวหนังสัตว์
อืม
กาวหนังสัตว์คือกาวโบราณนั่นแหละครับ
ครับครับ
ผมก็ใช้วิธีต้มโดยการใช้
แล้วก็ฮีทเอา
ง่ายๆใช่
อืม โอเคอันนี้ก็เอาไว้ใส่พวกข้างในใช่ไหมฮะ
ข้างใน
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่สตูดิโอกันอีกอันหนึ่งครับครับผม โอเคนี่ก็มีออเดอร์มาแล้วใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ
โอเค
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว scallop เขาเรียกว่าวิธี scallop ก็คือเอา
อือฮึ
ไม้ส่วนที่เกินจากโครงสร้างมันออกไป
อืม อืมอืม
เดี๋ยวจะลองทำให้ดู
อย่างสมมติแบบโค้งๆนี้มันก็ต้องเป๊ะๆมีมีมีสเกลของมันไหมฮะ
เอออันนี้มัน มันใช้ feel ความรู้สึกมากกว่า
อ๋อโอเค
คือเราเราจะเช็ค เราก็ค่อยค่อยเอาออกแล้วก็เราก็เช็คว่ามัน มันตึงพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวลองทำให้ดูหน่อยนะ
ได้ครับ
เคยแบบทำทำแล้วแบบว่าปุ๊บไม้ตัวที่ต้องโค้งๆหักบ้างไหมฮะ
ยังไม่เคยครับมัน
เหรอ
เราจะพูดอย่างนั้นเราต้องระวัง
เพราะอะไรฮะ
เพราะมันไม้มันแพง
<laughs> โอเคเข้าใจแล้ว อุปสรรคอะไรที่มันเจอเยอะที่สุดในการทำกีตาร์
อุปสรรคจริงๆผมว่า
อือฮึ
เรื่องงานไม้อะไรเงี้ยมันมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะผมว่า
อืม
เรื่องเรื่อง
อือฮึ
เรื่องทัศนคติของของคนซื้อก็เป็น ผมว่าก็เป็นเรื่องสำคัญ
อ๋อก็คือเอ้ยมีไหมแบบทำเสร็จแล้วเอ้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เอาไปแก้ให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้อย่างนั้นไม่มีครับเพราะว่าเหมือน
ครับผม
เหมือนคนที่เขาจะมา มาซื้อกีตาร์ผมเนี่ย
ครับผม
เขาก็หาข้อมูลมาดีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เขาก็ต้องมาลองวัดเสียงถูกใจเขาไหมก่อนอยู่แล้วเนี่ย
อืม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 ครับผม
ครับ
อ่าต่ออะไรที่ทำให้ช่างแบบมีความสุขมากในการทำกีตาร์ เสน่ห์ตรงไหนมันแบบเฮ้ยชอบจังเลยอยากกลับมาทำ
ผมว่ามันมัน
ชอบอะไรอย่างเงี้ย
มันมีสมาธิอะแล้วมันเหมือน
อืม
อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
อ่าใช่ผมต้องใช้คำว่าสมาธิใช่ไหม
ใช่ฮะ
สมาธิใช่ใช่
มันเหมือนเวลาทำเนี่ยเราอยู่ใน shop เนี่ยมัน เหมือนเราอยู่ในโลกส่วนตัว
อืมอืมอืมเป็นคนมีโลกส่วนตัวเยอะไหม
ก็พอสมควร <laughs> ยิ่งเป็นช่างยิ่งยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่
<laughs> ใช่ไหมอย่ามายุ่งกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคแล้วนี่ก็คือกีตาร์ที่สำเร็จรูปเสร็จแล้วนะฮะผมขอหยิบมาดูหน่อยนะ
ได้ครับ
ครับผมอันนี้ก็ ส่วนใหญ่มีเจ้าของหมดแล้ว
มีหมดแล้วทุกตัวครับ
อย่างเงี้ยแล้วทุกตัว ว้าวนี่ตัวนี้สวยมาก
ครับ
สีสวยมากเสียง เสียงดีมากด้วย โอ้เสียงดีใสเลยตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อจำแน่นอนไม่ได้สักประมาณห้าหมื่นครับ
อืม แล้วกีตาร์แต่ละตัวเนี่ยมันไซส์มันต่างกันไหมครับ
เออโดยปกติจะมี
อือฮึ
จะมีสักประมาณสี่ไซส์
อันนี้คือทรง
นี่ทรงกลาง
นี่คือทรงกลางนะฮะ
นี่คือทรง โอ เอ็ม
ครับผม
ครับอย่างสองตัวนี้คือเขาเรียกว่าทรง double นี่คือ double O
อือฮึ
นี่คือ L double O
อันนี้ L W O
แล้วก็จะมีทรง
เสียงมันก็ต่างกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเสียงมันต่างกัน
อืม นี่คือตัวเล็ก ใช่ไหมฮะ เป็นเสียงลองเสียงดู เออเสียงเสียงมันก็ต่างกัน ไปให้สุดขอบฟ้า <laughs> ลองเสียง แต่โอ้ยเสียงดีมากเลยแล้วมีแบบพวกแบบว่านัก collect กีตาร์มาให้ ทำบ้างไหมฮะ
มีมีครับ
มีเหรอฮะ
อย่างอย่างอย่างตัวนี้ครับ
อืมตัวนี้
อย่างตัวนี้ก็ เอ่อเจ้าของเขาเป็น
อืม
อดีตช่างทำกีตาร์ แล้วด้วย
อืมวิ
ธุรกิจด้วยงานทางบ้านนี่เขาก็ก็ไม่ได้ทำแล้ว
ครับผม ผมขอหยิบมาดูหน่อยนะฮะ
ได้ครับ เขาก็เลยเอาเอาไม้อะที่
อ๋อ ครับผม
ที่ตอนนั้นน่ะตัวตัวเขาเองอ่ะไปเรียนที่เรียนทำกีตาร์ที่สเปน
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ไปเหมือนไปเที่ยวออสเตรออสเตรียด้วย
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ไปเลือกไม้ของเขาแบบมาเก็บไว้คอลเลกชันเขา
อ๋อ โอเค
นี้เขาก็ไปเอาไม้ที่เก็บไว้สักเจ็ดแปดปีที่แล้วของเขามาให้ผมทำ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นไม้เก่า
เก่า
อืม
เสียงดี
เสียงดีแน่นอนแต่โอเคตอนนี้มันเพิ่งเริ่มใช่ไหมเนี่ย
อ่าตอนนี้เหลือ
กี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
นี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่นี่เหลือเหลา
อ๋อ
ทำเฟดเหลาคอแล้วก็พ่นสีแล้ว
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมฮะให้มันเนียนตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
พ่นสี ว้าว นี่ทำมากี่เดือนแล้วฮะ
นี่สักประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ
สองเดือนครึ่งแล้วนะ อันนี้คือพวกตรงเนี้ยมันคือต้องเป๊ะหมดเลยป่ะฮะพวกไซส์เนี่ยฮะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าสมมติผิดนิดเดียวเสียงก็
เพี้ยน
อืมเพี้ยน โอ้ต้องบอกว่าเป็นช่างเล่นเล่นกีตาร์เก่งด้วยอ่ะ
ก็พอได้ครับพอได้ครับ
ว้าว แล้วอย่างนี้เอาใครอยากจะทำกีตาร์อะไรอย่างนี้ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็ใน Facebook ครับ
ครับผม
Facebook เอ่อ Vanilla Guitar ครับ
ครับผม
พิมพ์เข้าไป Vanilla Guitar ก็จะเจอ
โอเคก็ติดต่อมาได้นะครับถ้าใครอยากจะได้กีตาร์สวยๆแล้วก็เสียงดีๆอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ช่างพันครับนะฮะความเชื่อในมุมมองของตัวเองและความเชื่อมันคืออะไรในจิตใจของช่างพันครับ
ผมว่ามัน ผม ไม่ค่อยกลัวผิด
อืม
เวลาอย่างอย่างที่ผมทำกีตาร์หรือที่ผมทำทำเพลงในตอน ตอนเด็กๆวัยรุ่นเงี้ย
ครับผม
ผม เชื่อในในเซนส์แรก แล้วผมเชื่อในเรื่องแบบ ถ้ามันแบบดีอ่ะ
อือฮึ
สิ่งที่ผิดมันก็อาจจะกลายเป็นถูกได้
อืมก็คือเราก็ต้องลองผิดลองถูกใช่ไหมแต่เราก็มีความมั่นใจที่เราจะเดินต่อไป
ใช่ครับ
จะทำนั้นก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะถ้าเราจะตั้งใจทำอะไรแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องตั้งใจครับคือผม ผมว่ามันเป็นงานที่ อย่างอย่างผมทำกราฟิกเนี่ย
ครับ
ผมไม่เห็นตัวเอง ในอีกยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้าผมจะทำอะไรอยู่
อืมอืมอืม
ผมไม่รู้ว่าถ้าตอนแก่แล้วผมยังจะนั่งออกแบบอยู่ไหม
ครับผม
แต่ผมเวลาผมทำกีตาร์ผมเห็นตัวเองตอนแบบ
อือฮึ
อายุหกสิบผมยังก็ยังทำกีตาร์อยู่
อืมอืมอืม
ผมว่าผมผม ผมไม่เลิกอ่ะผมยังไงก็ต้องทำจน
อืม
จนกว่าจะไม่มีแรงอ่ะ
<laughs> ผมว่านี่ก็คือเป็นไอ้อ่างานอาร์ตแล้วก็งานงานศิลป์อีกอย่างหนึ่งนะ แล้วมีแบบว่าความคิดที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะไปถึงไหนถึงคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะโอเคแล้ว
ผม ผมอยากมี เอกลักษณ์ของตัวเองมากๆที่แบบว่าโอเค
อืมฮึ
คุณนึกถึงเสียงกีตาร์ของคนนี้
ครับ
คุณก็ต้องนึกถึงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมอยากมีอย่างนั้น
อืม นั่นคือจุดเป้าหมายนะ
ใช่
ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ ล้วนมีความฝัน ฝันที่จะประสบความสำเร็จ ฝันที่จะมีความสุขในชีวิต และเราก็มีความฝันที่แตกต่างกันออกไปเช่นเดียวกับเส้นทางที่เราเลือกเดิน แต่สิ่งที่สำคัญกับความฝันคือการยึดมั่นและแน่วแน่ในความฝันนั้นได้ไปจนถึงปลายทางเหมือนกับแขกรับเชิญของผมในวันนี้ ซึ่งมีความเชื่อในสิ่งที่เขารัก และลงมือทำ มันอย่างมุ่งมั่นจริงจังจนเกิดเป็นผลงานที่ชื่อ Vanilla Guitar Acoustic Guitar ฝีมือคนไทย แต่บนเส้นทางของความเชื่อ ยังมีผู้คนอีกมากมาย ที่รอให้ผมออกไปค้นหา และนำเรื่องราวของพวกเขามาถ่ายทอด เพื่อตอกย้ำความเชื่อ มีพลังมากเพียงพอที่จะพาเราไปสู่ปลายทางที่เกินกว่าจินตนาการของเราได้ ขอเพียงแค่เรา Believe it.
แต่พระยะโฮวาตรัสกับเดวิดราชบิดาของข้าพเจ้าว่า ที่เจ้าตั้งใจสร้างพระนิเวศสำหรับนามของเรานั้น เจ้าก็ทำดีอยู่แล้ว ในเรื่องความตั้งใจของเจ้า พงศาวดารบทที่หกข้อแปด
Believe it. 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 Believe it.